ครับผมตัวนี้เป็นรอกของ เรียวบิ นะครับ ตัวนี้ ขนาดของเขาก็ประมาณ บี จี สิบห้า นะครับนี่ ตัว body เป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะ spool เป็น ตัวแบ็กกไลท์นะครับนี่ ตัวนี้ made in Japan ครับ ก็ มาดูการหมุนนะครับนี่หมุน หมุนก็จะมีเสียงของการกลับนะครับ มีเสียงการกลับและหมุน ก็จะไม่มีเสียงของเฟืองนะครับนี่หมุนปกติของเรียวบิเขาอ่าครับ นี่ สภาพโดยรวมก็ยังถือว่า ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับ ตัวก็มีลวดลายสวยงามอยู่นะครับ อ่าก็จะมีริ้วรอยเป็น เป็นผดที่ที่รอยน้ำกัดนะครับ ที่แขนบ้างเล็กน้อย ส่วนโดยรวมแล้วทาง ตัวก็จะมีสี หลุดลอกบ้างนะครับนี่เนื่องจากการใช้งานนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอะไร ขอให้เฟืองนุ่มลื่นดีพอแล้วนะครับนี่ เราตัวนี้เป็นรอกใช้งานนะครับ ไม่ได้เอาไปโชว์ไปเก็บเข้าตู้อะไร แต่มันก็ดู เวลาเอามาวางตกแล้วมันก็ดูสวยดีนะครับนี่ ของเรียวบิขนาด บี จี สิบห้า เบรกไม่ต้องพูดถึง หนึบๆมาก ข้างในตัว สปริง สปริง คลิกเสียงก็จะเป็นแบบเส้นลวดนะครับ อย่างนี้ ไม่ค่อยพังเท่าไหร่นะครับ แล้วซ่อมง่ายด้วยถ้าเกิดพังขึ้นมา แต่ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ มันมันเป็นที่ลวดมันให้ตัวได้อยู่แล้ว มันเป็นลวดเป็น เสียงก็จะดัง เบรกของเขาตัวฝาเบรกก็จะมีเวลาหมุนมันจะมีเป็นนี่ครับ เขาจะเป็นบ่าบ่าล็อกไว้นะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเห็นไหมครับเป็นเป็นบ่าล็อกไว้กับ ตัวอ่านี่เวลาหมุนก็จะเป็นล็อกล็อกเบรกไม่ให้ ไม่ให้มัน กลับมาได้นะครับนี่ เบรกเขาอยู่นะครับ แบบ smooth smooth ดีเลยครับเนี่ย smooth ไม่ติดไม่ตายไม่กระเด้านะครับ เบรกเขา เบรกหนักครับ อัดอัดได้อีกนะผม ผมก็ฝืนแค่นี้พอแล้วเนี่ยโอ้โหท่านี้ก็ เอ็นก็ สายสายน้าก็จะขาดเอานะครับนี่นี่ขนาดนี้กำลังดีครับนี่ เบรกเล่นเสร็จไม่ติดไม่ตายนะครับนี่ หน้ารอกดีดแข็งแรง ครับ ตัว roller ที่ให้มาเป็น roller เซรามิกนะครับนี่เซรามิกแล้วหมุนด้วยนะครับ หมุนนะครับหมุน ก็ ท่านใดสนใจครับราคาก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรไม่ได้แพงอะไรนักหนานะครับเกียร์อัตราทดเกียร์ ratio อยู่ที่หนึ่งต่อ สามจุดแปด นะครับนี่ เป็น rx สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ พี ครับขนาด บี จี สิบห้า นะครับ นี่ก็ ก็ถือว่ายังไม่ได้ขี้เหร่เนาะ นะท่านใดสนใจทักมาได้ครับ